ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับลอสอลามอสและผู้ช่วยสาวของคุณโบนิ่งรวมทั้งผู้ช่วยของคุณอลามอสด้วยนะคะ พวกคุณก็มีความกล้าหาญมากจริงๆ คราวนี้เรามีอะไรที่น่าตื่นเต้นยิ่งขึ้นไปอีกนะคะเราจะหมุนแป้นที่ลอสอลามอสยืนอยู่ไปรอบๆและในขณะเดียวกันลอสอลามอสจะปามีดไปที่ลูกโป่งที่อยู่อีกด้านนะคะน่าตื่นเต้นจริงๆเลยค่ะ
โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ขอบคุณมากนะคะคุณลอสอลามอส แต่ฮะคะคุณเห็นชัดแล้วใช่ไหมว่าตอนแรกเนี่ยเราให้คุณผู้หญิงทั้งสองคนหมุนแล้วก็ปามีดขณะที่แป้นยังหมุนคุณคิดว่ามันยากไหมคะนี่ไม่เกี่ยวกับคะแนน แค่อยากรู้เฉยๆนะคะอยากทราบความเห็น
การหมุนแป้นจะทำให้มันยากยิ่งขึ้นครับ
อือฮึแล้วคุณคิดงั้นไหมคะ
ครับผม
ฉันตื่นเต้นจังเลยค่ะอยากรู้ว่าวันนี้คุณโบนิ่งจะทดลองอะไรกันนะ
ท่านผู้ชมที่รักครับ การหมุนแป้นและก็ปาเป้าให้ตรงจุดมีเรื่องกฎของฟิสิกส์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้รายการ Mega Clever ฉลาดสุดๆของเราที่จะอธิบาย ให้พวกคุณฟังว่าจะทำอย่างไรถึงจะยิงปืนหรือว่าปามีดได้ตรงเป้าพอดีนะครับ โดยเราจะให้ผู้ร่วมทำการทดลองนั่งตรงนี้พร้อมกับถือปืนซึ่งติดกล้องพิเศษไว้ที่กระบอก และจะมีลำแสงเลเซอร์สีแดงออกมาตรงจุดข้างบนตรงนี้นะครับ ที่ปืนจะมีของเหลวซึ่งไม่มีอันตรายใดๆไหลออกมานั่นคือน้ำเปล่าธรรมดาครับ แต่เพื่อให้เห็นชัดผมก็เลยผสมให้มันเป็นสีฟ้านะครับ และขณะที่ผู้ทดลองเล็งเป้านั้น ม้าหมุนนี้ครับก็จะหมุนทวนเข็มนาฬิกาไปด้วยในเวลาเดียวกันนะครับคำถามคือว่าถ้าจะยิงให้ถูกจุดสีดำตรงกลางเป้าผู้ทดลองจะต้องเล็งไปที่ใดครับที่จุด A ซ้ายมือจากเป้าหรือว่าที่จุด B ตรงกลางเป้าเลย หรือว่าจะเป็นที่จุด C ขวามือจากเป้าครับ อย่าลืมนะครับ ในขณะที่เล็งเป้าม้าหมุนนี้ก็จะหมุนไปด้วย เราจะหาใครมาทดลองกับเราดีครับ คุณมองหาไว้หรือยังครับคุณอริสมันครับ
ค่ะคุณเบอร์นี่แต่ว่าจะยังไม่บอกว่าเป็นใครนะคะคำถามก็คือว่า เราต้องเล็งปืนไปที่จุดไหนเพื่อจะยิงให้ถูกตรงกลางเป้า ข้อที่หนึ่งทางซ้ายมือ ข้อที่สองตรงกึ่งกลาง หรือว่าข้อที่สามทางขวามือพวกคุณอย่าลืมนะคะว่าเป้านี้หมุนทวนเข็มนาฬิกาด้วยนะคะอย่าลืมนะคะไฮเนอร์
แหมเป็นคำถามที่ดีครับผมคิดอยู่แล้วเชียว ถ้าผมจะเดาก็คิดว่า ตรงกลางนะครับแต่ถ้าตอบอย่างนี้ก็คงจะง่ายไปหน่อยมันคงไม่ง่ายแน่ๆรายการนี้
โอ้
<laughs> คงไม่ใช่ตรงกลางผมชอบทางซ้ายครับ เพราะว่า
ยังไงคะ
ก็เพราะว่าเวลาที่ม้าหมุนแกว่ง ทวนเข็มเนี่ย
อือฮึ
มันจะมาบรรจบตรงกลางพอดีนะครับ
อ่าฮะเล็งทางซ้ายนะคะ
ทางซ้ายตอบข้อหนึ่งครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
ครับผมข้อหนึ่งแน่นอน
โอเค ไฮเนอร์และทูบาตอบข้อหนึ่ง ไรฮะมีเวลาคิดแล้วฉันแอบเห็นคุณใช้นิ้วคำนวณด้วยนี่คะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอครับ ผมไม่นึกว่าคุณจะเห็นนะครับเนี่ย
ใช่ไหม เห็นสิ
ถ้าผมจะต้อง เล็งเป้านะครับแต่ว่า
ค่ะ
มันไม่ใช่เป้านิ่งครับ มันหมุนไปด้วยแล้วผมต้องยิงกระสุนออกไปนะครับเรายิงน้ำออกไปแต่เป้าหมุนทวนเข็มนาฬิกา
อ๋อมันคือน้ำค่ะ
<laughs> แล้วผมก็จะเล็งทางซ้ายมือนะครับผมว่านะ ทางซ้ายนะครับ
ยังไงคะ ทางซ้ายนะคะ
น่าจะใช่ครับ ผมลองดูนะครับนี่นะครับนี่แบบนี้ครับ
ฉันไม่รู้ว่าแก้วน้ำจะช่วยตอบปัญหาของการทดลองนี้หรือเปล่านะคะแต่ว่าตกลงว่าคุณตอบข้อหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับครับครับ ก็ลองดูนะครับลองดู ใช่ครับ
ค่ะ
ยืนยันครับ
และผู้เข้าแข่งขันของเราจะพิสูจน์ว่าข้อไหนกันแน่ที่เป็นคำตอบที่ถูกหนึ่งในพวกคุณจะต้องเข้าไปนั่งในม้าหมุนค่ะ คุณเฮเนอร์และทูบาเข้ามาด้วยกันสิคะ คุณลาเทอร์บาจะเป็นผู้เล็งเป้ายิงในครั้งนี้นะคะกรุณาถอดรองเท้าออกก่อนค่ะ
โอ้ครับครับได้ครับได้ครับ ได้เลยได้เลย
ครับเชิญนั่งตรงนี้ได้เลยครับ
ครับผมครับผม
นั่งให้สบายนะครับ
พวกเราจะคอยดูเป็นกำลังใจตรงนี้นะคะ
ครับสบายอยู่แล้วครับ
คุณคงต้องสวมถุงมือด้วยครับ
อ๋อครับครับ
เดี๋ยวผมจะช่วยสวมถุงมือให้นะครับ
ครับ
นี่เป็นปืนฉีดน้ำครับและนั่นคือเป้าครับผมขอลงก่อนนะครับ
เรียบร้อย ครับผม
<laughs> ผู้ทดลองของเราพร้อมแล้วม้าหมุนนี่ก็ยังกับเครื่องโม่กาแฟยังไงกันนะครับเริ่มหมุนได้เลยครับ เอาละเราจะเร่งให้มันหมุนเร็วขึ้นอีกครับ โอเคเอาละครับจุด C ครับเล็งที่จุด
อ่าสี่
C ครับก่อนที่จะยิงนะครับจุด C ครับเล็งจุด C ครับ
ห้าสี่
จุด C นะครับ
ครับ
ยิงได้ครับ
อ่า
ครับมาที่จุด B ครับ
บีอ้าวยิง
ยิงครับดีครับเอาละครับเอามาจุด
เออ
A ครับ
อ้าวเออ่ะยิง
ได้เลยครับอ่าฮะ
เดี๋ยวเลยถอยนิดหนึ่ง
ดีครับดีครับ ขอบคุณมากครับ
ดีตรงละยิง
ครับขอบคุณครับเชิญครับ
โอ้
เป็นไงครับมึนนี่
เดี๋ยวครับมึนครับมึน
ครับครับค่อยๆครับค่อยๆครับ
เออ โอ้
ค่อยๆลุกนะครับอายุมากแล้วครับเป็นไงครับ
ครับวิงเวียนศีรษะคล้ายจะเป็นลมครับ
ประคองไหมฮะไม่ต้องนะฮะ
ดีครับดีครับ
ไหวนะครับไหวนะเชิญครับเชิญ
หันมาเห็นชัดแล้วใช่ไหมคะคุณบอนนี่ช่วยอธิบายด้วยโอเคเราจะ
ครับผมครับยินดีครับยินดีครับ
ครับ
กลับไปที่เราค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เป็นการทดลองที่สนุกมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับ ครับ คุณอริชมันการอธิบายการทดลองที่น่าพิศวงนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องที่ชื่อว่า coriolis ซึ่งเป็นการรวมกันของแรงเหวี่ยงและก็แรงหนีศูนย์กลางแรงที่ว่านี้ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของผู้ที่ยิงด้วยครับว่าใกล้หรือว่าไกลนักวิทยาศาสตร์เรียกแรงนี้ว่าแรงชดเชยครับคุณรู้ไหมครับว่าการทดลองเมื่อสักครู่นี้มีปัจจัยอะไรมาเกี่ยวข้องด้วยบ้างม้าหมุนเป้าปืนตำแหน่งที่นั่งปืนฉีดน้ำที่ประกอบด้วยน้ำนับล้านหยดช่วงเวลาที่ลัตเทอร์บาร์ยิงออกไปน้ำจะมีส่วนสัมพันธ์กับแรงหมุนเขายิงน้ำออกไปเป็นเส้นตรงก็จริงนะครับแต่ว่าเมื่อม้าหมุนหมุนทวนเข็มนาฬิกาก็ดูเหมือนว่าน้ำที่ยิงออกไปจะเอียงออกไปทางด้านขวาแทนนะครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าถ้าเราต้องการจะยิงให้ถูกเป้าแล้วก็ เราจะต้องเล็งไปทางซ้ายมือแทนครับเพื่อที่ว่าเมื่อม้าหมุนหมุนทวนเข็มนาฬิกาน้ำจะมีแรงชดเชยพอดีกับเป้าที่อยู่ตำแหน่ง B ครับซึ่งหมุนมาพอดีฉะนั้น คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อหนึ่งครับยิงไปทางซ้ายมือครับ ไม่ว่าจะเล็งตรงกลางเป้าหรือว่าเล็งไปทางขวาก็ไม่มีวันยิงได้ถูกเป้าแล้วครับคุณผู้ชมถ้าไม่เชื่อแล้วก็ลองเล่นปืนฉีดน้ำของคุณดูก็ได้นะครับแล้วตอนนี้มีใครอยากจะเข้าห้องน้ำหรือยังครับคุณอลิชมัน